สวัสดีด้อพ่อแม่พี่น้องป้องกังนเบิดกันสูส่คนว่าสเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรืจากต่างประเทศยิ่งดีตระหัักระสูส่ซ่องของเบาเก้าสูส่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยในสําหรับวันนี้ก็มาพบกับพ่อเก้าตอนตนเทียงพ่อ,งงพอแม่พี่น้องเลยทางเบาเก้าิพาพี่พ่น้องมาทางเฮือนแม่น้องพ่อพี่น้องอวยกาพผู้ดีทางมีทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องนะครับเพิ่นได้โอนเงินมาให้ทางม อุดกันหมาทางบ่าวนงแล้วกับทั้งแม่น kind of mm ้องพลอยพี <arn> ่น้อยเนาะแล้ว <năm> ก็น <moderate> <neither> ้องไอเดียพี่น้องเลยแล้วก็ทางพ่อกับสิบแบ่งแบ่งเงินตามที่จํานวนตามที่ไอ้เพื่นบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะพนเงินผักกันมาในเงินเงินจํานวนหนึ่งร้อยดอลพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าลายไอ้ห้างไปทักทายสบายดีทั้งแม่น้องพลอยกันเลยพี่น้องไปกันเลย เออมาไปไปเปิดภาพมาเพิ่นแกก็เห็นพี่อะไรพี่น้อยเออมานั่งกันอยู่นี่พี่นั่งตรนี้พีมสบายดีสบายเป็นอย่างไรคือว่าน้าบุตรจูรูอยู่นี่ลูกบุตรสบายลูกบุตรสบายพุชงออน้องพลอยก็ให้น้องพลอยก็ให้อยู่ตรงกินนี่พี่น้องเอ้ย เป็นไข่บ่เมื่อยเลยบ่เขาเอ้ยมันบ่มีอารมณ์ที่นิ้มเอ้ยเออเราก็ขออนุญาตตั้งกล้องน้ก่อนพี่น้องเยอ่ะมันนี่กะถ่ายกับเ,เข่าก็ได้มาตอนที่เพียงกันมากับสาวเรือนอีกคือเก่าพี่น้องเยสบายดีเห็นบ่โดยเห็นแต่ว่าเราเห็นสบายดีเปดตั้งุ่มตั้งแรกเปิดมากับพอดีดำบไปคือทั้งเมียบ่เข่ากับพี่น้องเลยเปอดควดับเนาะทั้สาวเลือนนี่เลยดำบตะเกิดพี่น้องเรย ฮะไปจะได้ก็มากินเนี่ยคือว่าอ่าลูกบวสบายเลยลูกบวสบายเพ่ากรให้กินน้ำหมักข้าวกินอะไรก็ไม่มีเงินเลยขอเอาเงินให้ไปตู้พราะเราไปชื่อเลยอยากกินน้ำข้าวเพิ่นไข่เป็นไข่คือว่าเพิ่นขมปากไม่อย่างไรกับพิ่นด้อยที่อยากพี่น้อยอยากกินของหวานๆเนี่ยจังเลยคู่มมือนี้มิเตดิกน้อยเป็นไข่พี่น้อยช่วงเปลี่ยนอากาศ ลูกบอกก็แบเป็นไข่เมื่อคืนไงทางน้องทคลิปก็เป็นไข่พี่น้องแล้วกัเอ่อมื่อนกากทั้งเอ่อน้องทิ่ยวมือนกาเป็นไข่ทั้งขอนอย่าบอกขนอาน้ำพี่น้องเอ่อกะถอกทอกน้ำแน่แล้วกัทั้งถ่ายน้ำเลยพี่น้องเยแต่่วาดีแต่บบเป็นดนเนาะดีแต่บบเป็นดนเป็นมื่อนึงเลยเศร้าเลยนั่นไหะเลยกินยมกินยาก็เศร้าไงถอกทอกแม่แกับปัสบายนี่ แม่นแหละถ้าว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนี่พี่น้อยเป็นไข่ยอยากถอกท่องน้ำพอบนี่นะน้ำพอบนี่อากาศกับท่านคุณยายกับบางคนก็ยังเป็นหอนหนาวนะคนห่อนคนหนาวบัดตอนกลางคืนบัดหนาวพี่น้องบัดช่วงช่วงทงเที่ยวมานี่อากาศห้อนจำเดินหาเลยพี่น้อยไปเอาไปลินไปนั่งน้ำนอกไปเลไป่ะไปนั่น้ำนอกไปสิไปไป ไปนั่งกันน้องไปอยากนั่งกันน้องกใจะนั่งกันน้องบ่นั่งน้องนั่งน้องมาอยาจุกตา้องได้่ะนนี่่ังอุ้มน้องได้นั่งน้องคันเพื่นน้องแตยแล้วอยากอุ้มน้องอยากอุ้มแต่น้องน้อยอันนี้น้ำประเพณียังนอกอันนี้นะครัจะลูกเด้ออุ้มแต่น้องพอจะพอจะได้น้องมันนี่ไปมันนี่ทางบ่าวก่าก็ไปซีโนกับพี่น้องชื่อเป็ดน้อยไหมนั่งทางอ่าน้อง น้องทิพย์ให้เพิ่นเอาไปเห็ดน้องเพิ่นพี่น้องเลยสี่โตจากพ่อจีเลียงแล้วพ่อจีเลียงได้ซ้ำได้เซียนนอนน n u เบ้อเป็นน้อย์นะหมดละจะหายมหายยาเพิ่นกินแล้วบ่ราะทางน้องพลอยไปปิดชายนะบ่มีเงินแล้วก็เอ้ยขอยานเขามากินกินอยู่กับมึงกระเบิ้องแดงนั่นก็ได้ทั้งขายั้ื้นจักยาทั้งซื้อยาคนน้อยคนใหญ่นี่ เนยฮ่าทั้งอ่ะนังน,น้องพ่อกับแม่ตู้เพิ่นอุ้มไปเหวไปพี่น้อยน้อยน้องพลยังเคยดุนแล้วก็ทั่งเขาก็ได้เอาเงินไอ้เพิ่นมากินนี่ให้ไป็ปซื้อน้ำหมะพร้าวกินเลยพี่น้อยเลยแล้วน้องพลเนี่ยไข่เพ่าะทันนองน,ไนอะไข่กันหางก็เริ่มมื่อนี้อือไอเพิ่นโบแอบปันใดเนาะเลยโบแอบ เป็นคนหู้น้องพอนี่นะเป็นได้ข้าวกล่องข้าวกล่องพิ่ย่งอยู่ว่กินข้าวต้มนนี่ต้มเอาอ๋อต้มเอาหรือบปล่ดีแล้วกินข้าวต้มก็ไม่กัช่ยประหยัดลงหาเพิ่นกินได้ฮะนะกินได้เพราะวเพิ่นก็เปียดเองะนะเพิ่เปลี่ยนวบ่เพิ่นเองพี่น้องเลยจักเดือนแล้วน้องพอดนี่นะ ชีเดือนไปกระชอนหาเดือนชีเดือนไปกรอนหเดือนพี่น้อยน้องพลยน้องพัดน่องนั่งกับเลูกละนั่งกับอย่าด้อด้อไปผลิต้าหม่ไปไปผลิต้ไม้ไปลูกไป ก็พอดีทางน้องควายเพิ่อนมาเลยพี่น้องเยในตู้เพิ่อนก็เอาเพิ่อนมาเมื่อกี้นี้ไปซื้อน้ำหมักข้าวมาแล้วได้กินน้ำหมักข้าวแล้วคนละขวดมาหนี่มันได้แซ่บบ้างล่ะฮะเอาไปน้ำค้ายแซ่บบ้างลูกน้อยว่าไปแล้วลูกเออขอบใจปลาล่งดูเด้อสบายดีปลาล่งลูกลูกหนุ่มสบายดีปลาล่งนั่นลูกหลักงามๆด้วยจนจ่อยเบิดลานคอยพี่น้องเย ไข่่ไขจน,ขน,นจอจนเลือดเต้าหัวทำไมตู้พันกะเอาน้องอ่าน้องพอยไปซื้อน,น้ำมะพร้าวมากินี่พี่นอ้อยอ่ะสบายดีแม่สบายดีเลยเลยมะพร้าวเพิ่นเพิ่นให้ไข่ชำมื่อซีมื่อไรเลยจับยาเพิ่นใครในหักแอดบมเรียลอนะให้ให้จะกินน้ำมะพร้าวเลยแม่ไมมีเงินคมปากแล้วกาบางทีก็คมปากแล้วก็ดิ้งน้อยอยากกินของหวานๆนั่นแหละ ไข่บรกขากินน yes, yes. like um mm ้ำเนาะสามเค็มแล้วซักยาก็ได้จามเค็มแล้วปะสามเคมแล้วยังมีนใหเขาติดในข้ายู่เิดนขาแล้วอยังบทัดขอดทานอ๋อจะเปีนกับพี่น้อลยอ่ายังบรรทัดขวดท่านวะยังอะแลไปขวดกับพ่อรุงมาละอ๋อกับขวดกับพ่อลุง อ๋อก็คือไปกับลุงเกี้ยงอะไรลุงเอ็มอะไรเนาะพี่น้องเออไปกับลุงลุงขวดแม่นลวพ่อไปให้น้ำลุงขวดแล้วแม่นลวพ่อไปให้น้ำตอนนั้นบ่อ๋อให้ให้ท่านตอนนี้ขายได้ได้ได้เท่าไรน่ะเออขห้แสนหนึ่งเออให้แสนหนึ่งเลยผัวศพศพแล้วเช้าห้าศพแล้วเช้าห้าเลยเช้าพันแล้วเพิ่นเอาห้าพันแล้วเพิ่เอา เลยๆชนไห้แต่ปายมันไห้มันไปเอาหน้าตัวเองบ่ได้เฮ็ดนําเพิ่นเพิ่นเลยบ่ได้ไห้ําเพิ่นเยอะๆเฮาก็บ่ได้ลงทุนนําเพิ่นหลายเลยเพิ่นเพิ่นลงทุนาทางได้ซื้อน้หมกน้มันพี่น้อยเนาะก็ทางแม่พ่อก็ได้ไปหท่านตอนนั้นก็ได้หแล้วก็ยิบๆ Sự sư chọn bà đẹp <laughs> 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 hơn thế nó này ngọc chưa của sư Sự phân tích. Oh, niệm chưa. Niệm chưa. sư chưa. Niệm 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 chưa. rồi chưa. Niệm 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 chưa. Niệm

เพิ่นลายๆบอกปะวันนี้หาตู้นี่แหละแล้วก็แบ่งกินผัวสาวเชือไหนิ่นเลยโอ้ตอนนี้กาทั้งไอ้เพิ่นไอ้กาคือว่าเบาเกลี้ยงอะไรพี่น้อยเพิ่นไปตึกปลาเพิ่นไปให้เตาท่านอยู่พี่พี่น้อยแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่พี่ว่าเพิ่นนอนพี่บ่เนิ่นนอนอยู่พี่เพิ่นนอนอยู่พี่พี่น้อยเนาะ đi lại thằng thằng ai non năm thằng ai thằng ai vào cao thì lại phía nào đây bên đây xuân phát nè ngam như bao phát nè từ núi cho núi bạn này bằng đây cây mẹ hết việc hết nó

จากมือแล้วบริกข่าวเลยนะทั้งวากับบริกามหาทางแม่้องคอยโดนเติบแลีกน้อยบริาถ่ายพุดากเถื่ออ้าันนี่การทั้าวากับเจ้าพู่จกบบันเนียบะเจ้าู่อีบมันนียนะบ่ฮูว่าได้ยังเลย อาทำประกาสิสเลยเลยพี่น้องเอ้ยอ่ามันนี่การทางบัคข้ามมหาการทางมีทางผู้ใหญ่อ่าอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นกาได้โอนเงินมาให้อ่าจำนวนเงินหนึ่งร้อยดอลอ่าทางอ่าหนึ่งร้อยดอลแต่ว่าให้หลายคนพี่น้อยเนาะอ่าแล้วก็ให้ทางบัคข้าก็ได้ให้มอบให้ทางอ่าไอ้น้องแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมอบให้ทางไอ้น้องหนึ่งล้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางไอ้น้องนี่เพิ่นอ่าเพิ่น เจ็บแขนเจ็บขาพ่นกับป่วยพี่น <fin anta> <ots> <ori> ้อยใครพ่นไปสักคื้สักยาพี่น้อยกาส์มาให้หม้อมาให้เงินทางอ่าแม่นกพ่อยมันกือบสามแสนแบ่งเ่งแบ่งกันไปไหนพอจะซื้ออยู่ซื้อกินให้แม่น้องพ่อยพี่น้อยแล้วกายังสีให้น้องไอเดียพี่น้อยเนาะแล้วพ่นก็ให้ขาหน้ำหมูน้ำมันเบอร์เก้าพร้อมพี่น้อยนี่เงินจำนวนสามแสนพี่น้อยเนาะ ให้เพืนชักอ่าพอได้สักคือสักยาให้ลูกเพนกินสักคือสักยาหรือให้เพนกินนี่แหละพี่น้องนะหรือว่าซื้อยาให้ลูกกินก็ได้เดอบคุณอยทั้ง่างทั้งไอไออวีละพนไอวีละพนไอวีลพนนไอวีลพขอให้เพื่อนอยู่ดีเม่ยงอยู่เย็นเปนสุขสุกายสุขใจขอให้เพื่อนมัางมีดีได้เด้อ

những... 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 À uh... thầy ก็ยังอันน่ะยังยังยิ้มเชยอยู่คือนี่ให้กบเออบ่กบเนาะอ่าหมกเต็มเนาะอยู่ติน้องพ่อก็ศบแดงอยู่ยังอ่า <laughs> <tiles> อัาอยให้ได้บ้านี่อยากยังชยกินได้บ้านี่ส่วยกินน้ำแน่ช่ยาพร้อมส่ยาพร้อมยากินพร้อมแตยานะานนเศ้ากินอ่ัน่มีเงินชอนอยฉันมีเพิ่เพิ่ซักอยู่บ้าน้อยฉันมีก็ได้ซักก็ซักแมลงก็ซักอีกเข็มหนึ่งแมลงก็ได้เลยนใส่หนีเพิ่มแลเพราะว่าเป็นหนีเพิ่นได้ซักเอาเป็นหนียังเป็นหนีสักยาเมืนอเศร้านี่บ่จสักพัดนะน่ะ แต่วานนี่พจกพันะเหิ้นาสิบพันเใหญ่เข็มนึ่งโอ้ำมีกะอไอ้เพิ่นซะเสอาเข็มกหบเขห้าสิพันน้อยมีเงินนี่เงินจำนวนมานี่กะปฏิัตมามากะไอวิลพลแล้วกะไอย่งก็ไอโก เพิ่อนหามากะสางบ่ากาขอขอบคุณคุณเพิร์นลายมขอบใจเพิ่์นลายมีเลาแต่อยากหายลาลายคดูจมเปยเยหายำไดกะขอบมกอบใจน้ำเพิ่นใจน้ำลายอะไจนี้เนหาเนาะเลยเจอเป็นของข้าแลบ่าก้าเอ้ยจนีเลย่เหาคิดว่าลายแล้วจำนี้นะเอ้ยเงินลายเจอว่าายที่สุดแล้วจนี้ก็ได้ที่เพนมีเพิ่นอาจีว่าน้อย Ni kỳ hòn ni sau và lạy lẽo xong nina lạy suốt đâu không nữa kìa tango kìa cặp của đơn bạn đê nà kìa cặp của bạn đê nà kìa cặp của bạn đê nà kìa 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 อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องอ่ะเนาะกสำหรับคลิปนี้ทางทางบอลก็ o, จะได้รำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพวก,กับระวังคลิปหน้าก,กันกต่อไปพ่อแม่ a, พี่น้องอ่ะเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางบ่ o, อลก็จะฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่อลก็ให้คลิปต,ต่อ,ตอไปได้ด้วพ่อแม่พี่น้องเลยกทางบ่อลก็ทางบอลก็ o, ขอขอบุญและขอฝากคุณหลายๆทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศทางไอวีและพลแล้วก็ทางไอโก้พี่น้องอ่ะเนาะ อันเบิดสั่งสองท่านพี่น้องเอ๋ขอเพิ่นอยู่ดีมีแหง้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขก,กายสุขใจขอเพิ่นล้ำล้รวยๆกันเบิดกันสุขขู่สุขคนพี่น้องเอ,อ้ก๋ขอให้เพิ่นไหลให้มาซัมได้ขอไรกับพืไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อทศาติทางาทาวาก้าวในก๋วยพอนก็บอคอยเป็นบันไดพี่น้องเอ้ยยังโบเก่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังโบซ้ำน้องยิงยาวอยู่ทางาทาวาก้ายังสิไป เฮียนต่ออยู่พี uh, so uh, ่น้องเอ้ยสิเฮียนนําน้องยิงยาวอยู่พี่น้องเอ้ยองยกะทางว่าก็ขอขอบุญและขอบพระคุณทาง FC ทุกๆท่านที่เข้ามาหับเบิงับมแต่ต้นจนจบลบ่ข้ามโฆษณาขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุบ่องสุบอนบ่ว่าน้อยหอใหญ่เพราะพี่น้องให้ FC ทางอยกแพงทางบ่าวข้าวกัพี่น้องอ่ะทางคลิปสําหรับคลิปนี้กสิได้อําลาพจาพี่น้องไปแล้วพี่น้อง ถ้าว่าทางบ่าวก่าวเบ้าผิดพลาดประการใดทางบ่าก้าวก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยอันที่น้องอันประกาศสู่คนถ้ามีเอฟซีมีความคิดความเห็นอย่างไดก็คอมเมนต์มาหาทางบ่าวก้าวเด้อเพื่อทางทางเบ้าก้าวจะได้ปรับปรุงโต๊ะโฟมให้พี่น้องหน่ยเนาะโดยอนะ่อนนำละพระจ้าเพ่อแม่พี่น้องไปทางเบ้าก้าวขอเก้าคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี